โอ้ยลิซ่าอยู่ที่ไหนนะคะ ก็รู้เลยล่ะค่ะว่านี่แหละค่ะคนไทยแท้ๆนะคะ ถึงกับยกมือไหว้กันเลยเลยคะเนี่ยน้องนะคะดูเหมือนว่าตื่นเต้นมากๆค่ะ ตอนที่จะต้องขึ้นโชว์ในงาน VMA เป็นครั้งแรก ก็ช่อง YouTube ของ blackpink ค่ะ มีการนำคลิปนะตอนที่พวกเธอค่ะจะไปร่วมงานนะคะ ประกาศผลรางวัลของ VMA ที่อเมริกามาย้อนหลังให้กับเราได้ดูกันค่ะ เด็กๆก็ดูตื่นเต้นกันมากเลยเนาะกองทัพนักข่าวค่ะมากันเพียบอย่างที่เห็นนะคะ พี่จิซูกับเจนนี่คือนั่งติดกันค่ะ ตั้งแต่อยู่บนเครื่องบินแล้วนะคะ แล้วก็มีการทำท่าค่ะเป็นสัญลักษณ์ VMA นะคะ ตามสัญลักษณ์ของชื่องานนั่นแหละค่ะ ส่วนเต้าลิสนะคะ ก็คู่กันกับน้องแชงค่ะเอ๊ะนี่เวลาที่พักที่โรงแรมที่พักเนี่ยแยกกันแบบนี้เป็น buddy แบบนี้ด้วยหรือเปล่า ลองเดากันดูนะคะคุณผู้ชม แต่ก็น่ารักดีนะคะ บนเวทีค่ะ เธอนั้นดูมั่นใจแล้วก็เต็มที่มากๆนะคะ แต่ก็เอ็นดูเต้าลิสมากเลยค่ะ เพราะว่าก่อนขึ้นแสดงบนเวทีค่ะ ก็จะมีการไหว้นะให้กำลังใจตัวเองก่อนขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ขำตอนที่มีการอวดป้ายโชว์ wristband ค่ะ ให้กับพี่จิซูดูอีกด้วยว่าเนี่ยค่ะได้มีบัตรเข้างานนะ แล้วก็โอ้เต้าลิสค่ะ แอคท่าจนพี่ซูค่ะขำไปหมดเลยนะคะ ส่วนอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ ก็ทางทีมงานค่ะมีมาโพสต์ด้วยเหมือนกันค่ะว่าช่วงนี้ค่ะสาวๆแบล็คพิงก์ก็กำลังพักผ่อนอยู่นะคะ ก็ผู้ช่วยของน้องลิซ่าค่ะมีการมาอัพรูปภาพค่ะว่ามีการไปทานอาหารด้วยกันแม่ทานไข่ปลาคาเวียร์ซะด้วยนะคะคุณผู้ชม ก็ช่วงนี้ค่ะแบล็คพิงค์เนี่ยก็จะพักยาวๆเลยนะคะ จะไปขึ้นแสดงอีกทีค่ะ ในวันที่ 20 ธันวาคมนะ ตอนประมาณตอนตี 2ได้นะคะ เวลาไทยค่ะ ก็เห็นมีพี่คนไทยนะที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านนะคะ ตามไปดูแบล็คพิงค์ค่ะ รอบโลกกันเลยทีเดียวนะคะ มีการถามน้องลิซ่าด้วยค่ะว่าตอนนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะซึ่งเต้าลิค่ะก็บอกว่าตอนนี้ค่ะ ร่างกายนั้นแข็งแรงดีแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีอาการเจ็บคออยู่ด้วยนิดนึงก็เราก็ส่งกำลังใจให้กับน้องลิซ่ากันนะ ให้เธอหายไวๆนะคะ ช่วงนี้ได้พักยาวๆค่ะ ก่อนที่จะกลับมาขึ้นเล่นคอนเสิร์ตที่เบอร์ลินค่ะ ประเทศเยอรมนีต่อในวันที่ 20 ธันวาคมที่จะถึงนี้นั่นเองแอดก็เอาอัปเดตข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า